สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ เป็นช่องที่นำเสนอในเรื่องของการเสี่ยงทายในเรื่องต่างๆและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีซึ่งเป็นการทำนายเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นหากท่านรับชมรับฟังแล้วมีความชื่นชอบรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและจะได้ไม่พลาดการเสี่ยงทายและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความเครียดความกังวลมีเรื่องให้ปวดหัวให้คิดมากให้คิดไม่ตกรวมไปถึงจะต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยโรคที่เกิดจากความเครียดโรคซึมเศร้าโรคไมเกรนด้วยนะครับแนะนำนะครับให้ลองพูดคุยลองปรึกษาลองขอคำแนะนำจากคนที่รู้จักจากคนที่ไว้ใจจากคนที่พูดคุยแล้วสบายใจสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะช่วยจัดการแก้ปัญหาไม่ได้แต่ก็จะช่วยให้สบายใจผ่อนคลายเป็นการเยียวยาทางจิตใจขึ้นมาได้เช่นกันนะครับด้านการงาน สำหรับผู้ที่ยังว่างงานนะครับถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรถึงเวลาที่ต้องลงมือลงแรงทำแล้วนะครับอย่าชักช้ารีรอเสียโอกาสอยากทำอะไรอยากทำงานด้านไหนควรคิดควรตัดสินใจได้แล้วถ้าอยากทำงานบริษัทหน่วยงานองค์กรก็ต้องรีบไปสมัครไปหว่านใบสมัครไว้นะครับแต่ถ้าอยากประกอบกิจการการงานก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ไปหาที่หาทำเลไปหาเงินทุนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพราะว่ามีโชคช่วยมีโชคสนับสนุนจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมดังใจตามที่ต้องการนะครับส่วนคนที่ทำงานมีงานทำแล้วช่วงเวลานี้จะมีความมั่นคงสามารถตั้งหลักตั้งตัวได้ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคแต่ถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคเข้ามาก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคดังกล่าวได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับตามความรู้ความสามารถของตนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งของคนที่ทำงานแล้วนะครับ ด้านการเงิน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีเช่นกันนะครับมีโอกาสได้เงินมาอย่างฟลุกๆได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินมาอย่างไม่คาดฝันมีโอกาสได้โชคได้ลาภเล็กๆน้อยๆซึ่งจะรวมไปถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะครับแต่อย่าคาดหวังโชคลาภใหญ่โตนะครับดังนั้นเสี่ยงเอาพอสนุกเสี่ยงเอาพอประมาณ ที่สำคัญเมื่อได้รับโชคได้รับลาภแล้วแนะนำให้ปิดปากปิดเงียบไม่ควรที่จะแสดงออกควรเก็บงำความดีใจไว้กับตัวเองก็พอรวมไปถึงอย่าเพิ่งเดินทางอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนในช่วงเวลานี้จะดีกว่าถือว่าเป็นเคล็ดนะครับเงินทองที่เข้ามาง่ายก็มีโอกาสที่จะออกไปง่ายด้วยเช่นกัน ด้านความรัก คนโสด หากยังไม่มีคนคุย หากยังไม่พบเจอใคร อยู่คนเดียว อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย แนะนำให้เดินทาง ให้หาเรื่องเดินทางไปนู่นไปนี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยเหตุใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเรียน การฝึกอบรม การท่องเที่ยว จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่อบอุ่น คนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่ดูใจดี มีเมตตา ถ้าเจอคนลักษณะดังกล่าว แล้วมีโอกาสได้ทำความรู้จัก ก็ลองเปิดตัวเปิดใจ ลองพูดคุยกันก็ไม่เสียหายนะครับ ส่วนคนที่มีคนคุย อยู่ในช่วงเลือก อยู่ในช่วงคัดสรร ยังลังเลอยู่ แนะนำให้เลือกคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นคนอบอุ่น ใจดี เอาอกเอาใจเก่ง จะมีโอกาสได้สละโสดก็คราวนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ในด้านความรักจะมีความห่วงใยใส่ใจต่อกัน ดูแลกัน ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เร่าร้อนซาบซ่านซาบซ่า แต่ก็อบอุ่น สุขใจ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าเจ้ากี้เจ้าการ อย่าจัดการ อย่าคอยควบคุมจนเกินไป อย่าเอาความคิดของตนเป็นใหญ่ อย่าใช้ความห่วงใยความเป็นห่วง เป็นข้ออ้างในการควบคุมอีกฝ่าย ไม่เช่นนั้นสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสมบูรณ์ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีการงานดี การเงินที่ยอดเยี่ยม เป็นช่วงเวลาแห่งการแสวงหาความสุขด้วยตนเองและเพื่อตนเอง ด้านการงาน คนที่ยังว่างงานจะมีปัญหาอุปสรรค มีภาระหน้าที่ มีสิ่งต่างๆ เข้ามาให้จัดการ ให้แก้ไข คนที่ยังไม่รู้ตัวว่าจะทำอะไร จะสมัครงานอะไร สมัครงานที่ไหน แนะนำนะครับ ให้พิจารณา บริษัทที่มีความมั่นคง ใหญ่โต ก่อตั้งมานาน มีชื่อเสียง มีความน่าเชื่อถือ หรือไม่จะไปสมัครงาน ในส่วนของข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นช่วงที่มีโชคเข้าข้าง มีโชคช่วยหนุนนำ ช่วยสนับสนุน จึงมีโอกาสมากที่จะได้งานในช่วงนี้ ได้งานตามที่ต้องการ ถ้าไม่เกินความรู้ความสามารถของตน แต่ถ้าใครที่คิดอยากจะประกอบธุรกิจ ประกอบกิจการ หรืออยากทำงานส่วนตัว อยากทำงานอิสระ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ อย่าเอาแต่คิดเพียงอย่างเดียว ถึงเวลาแล้วที่ต้องลงมือทำ ซึ่งรับรองได้ว่าจะวุ่นวาย จะเหน็ดเหนื่อย จะมีปัญหาอุปสรรคให้มาแก้ไข แต่สุดท้ายก็มีโอกาสสมหวังสมปรารถนาตามที่ต้องการนะครับ ส่วนคนที่ทำงาน มีงานทำ ช่วงนี้จะเป็นช่วงงานเข้างานงอก มีภาระหน้าที่ มีภารกิจ มีโครงการแผนงาน ให้ต้องดูแล ให้ต้องแก้ไข ให้ต้องบริหารจัดการ ยิ่งมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูง ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบก็ยิ่งสูงตามนะครับ แต่ถึงอย่างไร ก็ไม่เกินความรู้ความสามารถของตน หากมีแผนงานที่ดี มีทีมงานที่ดี มีหัวหน้า มีลูกน้องที่ดี มีการจัดเตรียมแผนสำรอง มีแผนป้องกันต่างๆ มีการป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ ผลลัพธ์ก็จะออกมาดี ตามที่ตั้งใจ ตามที่คาดหวังไว้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าทำอะไรที่เป็นสีเทา ผิดกฎหมาย ผิดกฎ ผิดระเบียบ หากทำดี ย่อมได้ดี หากทำไม่ดี ก็ย่อมได้รับผลที่ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งที่ได้รับ ผลที่ได้รับ เกิดจากเหตุ เกิดจากการทำงาน เกิดจากการกระทำของตนนะครับ ด้านการเงิน เป็นช่วงที่การเงินอุดมสมบูรณ์พูนสุข มีกิน มีใช้ มีจ่าย มีเก็บ มีออม เรียกได้ว่าอาจถึงขั้นเหลือกินเหลือใช้ มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง ทั้งเงินเดือน OT โบนัส เงินพิเศษ ค่าตำแหน่ง ค่าประชุม ผลกำไร เงินตอบแทนจากการลงทุน และอื่นๆอีกนะครับ ได้รับเงินทั้งจากงานราษฎร์งานหลวง งานหลักงานเสริม หยิบจับอะไร ลงทุนอะไร มีโอกาสเป็นเงินเป็นทอง ออกดอกออกผลนะครับ ดังนั้นอยากกินอะไร อยากซื้ออะไร สามารถทำได้ตามใจปรารถนา ตามที่ต้องการ แต่ต้องรู้จักบริหารจัดการการเงินให้เป็น จัดการการเงินให้ดี ใช้สติ ใช้เหตุ ใช้ผล พิจารณาถึงความเหมาะสม ความจำเป็น อย่าใช้แต่ความอยาก ความต้องการ หรือใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียวนะครับ ได้มาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ จะต้องมีเหลือมีเก็บ อย่าทำอะไรที่เกินตัว มีได้ก็หมดได้ หากประมาท หากไม่ระมัดระวังนะครับ ด้านความรัก คนโสด หากใครที่ยังไม่มีคนคุย ช่วงนี้ก็คงต้องอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวเดียวดายไปก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะที่ควร ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม หากมีคนเข้ามาในช่วงเวลานี้ ก็ควรเว้นระยะ เว้นช่องว่างไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน จะต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจใดๆ เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคนที่มีคนคุย ก็ควรศึกษาดูใจกันไปก่อน แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งฟันธงตกลงปรงใจนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสไปต่อสู้ ไปแข่งแย่งแข่งขัน ไปช่วงชิงกับผู้อื่น แต่ถ้าทนไม่ไหว ให้ใจไปหมดแล้ว อยากได้อยากโดน ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ แข่งแย่ง แข่งขัน ช่วงชิง ฝ่าฟัน กับคู่แข่ง สามารถทำได้ แต่ขอนะครับ อย่าถลำลึกจนผิดศีลผิดธรรม ที่สำคัญนะครับ การต่อสู้ การแย่งชิงแข่งขันในครั้งนี้ มีโอกาสพ่ายแพ้มากกว่าชนะ ส่วนคนที่มีคู่รัก มีคนรัก ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ห่างไกลกัน มีโอกาสพลัดพราก มีโอกาสลาจาก ไม่ว่าจะเป็นการห่างไกลทางกาย หรือการห่างเหินทางใจ การตัดสินใจใดๆ ในเรื่องความรัก ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก จะต้องใช้ความคิด ใช้สติ ต้องพิจารณา มีเหตุมีผลให้มาก เพราะผลลัพธ์มีโอกาสผิดพลาด มีโอกาสไม่สมหวังสมปรารถนา ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ มากกว่าทางที่ดีนะครับ นอกจากนี้การพลัดพราก การลาจาก ก็มีโอกาสเกิดจากการเดินทาง เกิดจากความห่างไกลกัน ขอให้มีสติ ทำใจ เตรียมใจ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ในส่วนของตัวเรานั้น ทำให้ดี ทำให้สุดความสามารถของเราก็พอครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนี้เป็นช่วงต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค จะต้องบริหารจัดการสิ่งต่างๆให้เข้าที่เข้าทาง แต่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผย ซึ่งสุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะออกมาดี ประสบความสำเร็จ จัดการได้ทุกปัญหาอุปสรรค ด้านการงาน คนที่ยังว่างงาน จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นจากคู่ครองคนรัก คนใกล้ตัว คนรอบตัวรอบกาย ญาติพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำนะครับ ควรเข้าไปพบ เข้าไปหา เข้าไปปรึกษาหาความรู้ เข้าไปขอคำแนะนำ อาจได้แนวทาง หนทางดีๆ ช่องทางโอกาสใหม่ๆ ได้ connection ได้เส้นสาย ซึ่งจะส่งผลให้มีโอกาสได้รับการพิจารณา รับเข้าทำงานได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ได้เริ่มงาน ได้ทำงานในเร็ววันนี้ แต่ก็จะเป็นไปตามความรู้ความสามารถของตนนะครับ และที่สำคัญต้องมั่นใจว่าตนเองมีพฤติกรรมที่ดี มีความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดี ความดีที่ได้ทำ ความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน ย่อมที่จะส่งผลดีในเวลานี้ สำหรับคนที่ทำงานแล้ว มีงานทำ เป็นช่วงในการวางแผน วางโครงการ มองไปในหนทางในเส้นทางข้างหน้า มีการขยับขยายเติบโต มีการขนส่งส่งออก ไปต่างพื้นที่ ไปต่างถิ่นต่างแดน ควรหาเพื่อนร่วมงาน หาคู่บัดดี้ หาผู้ร่วมทุน หุ้นส่วน เพื่อที่จะได้สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เติมเต็มความรู้ความสามารถต่อกัน แบ่งปันความรู้ความสามารถความสำเร็จ ในขณะเดียวกันก็เป็นการกระจายความเสี่ยง เพราะหนทางที่จะตัดสินใจ มีความเสี่ยง อาจเกิดปัญหา เกิดข้อผิดพลาดตามมา ไม่ใช่หนทางที่ราบเรียบ สุขสบาย สำเร็จได้ง่ายอย่างแน่นอน จะต้องระมัดระวังในการตัดสินใจต่างๆ ให้ถี่ถ้วนรอบคอบ ในส่วนของผลลัพธ์ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่สามารถคาดเดาได้ ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้ การเงินมีความคล่องตัว เข้าซ้ายออกขวาเข้าหน้าออกหลัง เป็นเงินหมุนเวียน เมื่อได้รับมาก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัว หรือการใช้จ่ายในเรื่องการทำงาน หากบริหารจัดการให้ดี จัดการให้เป็น ถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินก้อนเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ แต่ก็มีใช้จ่าย ไม่ลำบากขัดสน ไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเงิน ให้สะดุดให้ติดขัด หากใช้จ่ายมาก ใช้จ่ายเก่ง ก็ต้องรู้จักหารายรับ รายได้ ผลตอบแทน ผลกำไร ให้มากให้เก่งตามไปด้วยนะครับ สร้างสมดุลให้ดี แล้วสิ่งต่างๆจะออกมาดีราบรื่น นอกจากนี้ แนะนำว่าควรหาโอกาสไปพักผ่อนผ่อนคลาย หาเวลาว่าง หาเวลาสงบให้กับตนเอง จะเป็นการชาร์จแบตชาร์จพลังให้กับตนเอง ซึ่งจะทำให้การบริหารจัดการทางการเงินทำได้คล่องตัว และประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ ด้านความรัก คนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ได้มีการศึกษาคบหาดูใจ ได้สานสัมพันธ์ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องระมัดระวังกับหนทางกับสิ่งที่ตนเลือก การตัดสินใจใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรัก มีโอกาสผิดพลาดพลาดพลั้ง ไม่สมหวังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ดังนั้นควรใช้สติ คิด ไตร่ตรอง พิจารณาให้มาก หากมีเวลาไม่รีบร้อนไม่รีบเร่ง ดูได้ก็ควรดูดูกันไปก่อนนะครับ ศึกษาพูดคุย ทำความรู้จักกัน เรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกันให้มาก ข้อดีข้อเสีย สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบของกันและกัน ให้มากขึ้น ให้ดีขึ้น รวมไปถึง ความลับ สิ่งที่ปกปิด ปิดบังอำพราง สุดท้าย อะไรที่จะเกิดก็ต้องเกิด ส่วนคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว ในช่วงเวลานี้ ความรักจะหวานซึ้ง ดูดดื่ม อบอุ่น กินใจ สุขสมหวัง มีโอกาสได้แสดงออกถึงความรักใคร่เสน่หาที่มีต่อกัน แสดงออกถึงความสัมพันธ์อันหวานชื่น เป็นช่วงที่อารมณ์และความรู้สึกในด้านความรักจะพุ่งพล่านเป็นพิเศษ มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน ไปกิน ไปดื่ม ไปเที่ยว ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ ไปเฉลิมฉลอง ไปทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ สร้างวันดีๆให้แก่กัน แต่ต้องระมัดระวัง หากแสดงออกมากจนเกินไป ก็จะเป็นอะไรที่เกินงาม เกินพอดี ถึงแม้ว่าการแสดงออกนั้นจะเป็นสิทธิ์โดยพื้นฐานของทุกคน แต่การรู้จักกาลเทศะ อะไรที่ควร อะไรที่ไม่ควร ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะครับ